สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา random ในหัวข้อเรื่องความรู้สึกตอนนี้ที่เขามีต่อเพื่อนๆนะคะ ไพ่ก็ ขอเปิดล่วงหน้านะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็จะมี ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณตอนนี้เขาค่อนข้างมีใจให้คุณแน่นอนค่ะ อันนี้ยื่นถ้วย ใหญ่ๆถ้วยหนึ่งเลยนะคะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้มีหลายกรณีด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่หรือว่าเพิ่งคุยดูๆกันอยู่เนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยก็คือยังเป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ในช่วง ไม่มีสถานะหรือว่าเป็นคนคุยหรือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังลับๆนะคะ เนื่องจากว่า ติดปัญหาและอุปสรรค บางคนเนี่ยเป็นความรักที่ พบกันที่ทำงานทำให้มีอุปสรรคในการ เปิดเผยความสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่าคนคุยของเพื่อนๆบางคู่เนี่ยก็คือ เขาอาจจะ มีฐานะทางด้าน ตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างสูงจากไพ่10ดาบนะคะ เขาอาจจะสะสมประสบการณ์ทางการทำงานเนี่ยอยู่ที่เลเวลที่สูงๆแล้ว หากความลับเนี้ย ที่มีความสัมพันธ์ในที่ทำงานที่เดียวกันเนี่ยถูกเปิดเผยเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยอาจจะสูญเสียการงานได้ หรือบางคู่เนี่ยที่กำลังคบกันอย่างลับๆเนี่ยสาเหตุอีกอุปสรรคหนึ่งก็คือไม่เป็นที่ยอมรับกับทางครอบครัว บางคู่ที่คุยกันอยู่เนี่ย คู่ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หากความสัมพันธ์เนี้ยถูกเปิดเผยเนี่ย หากความสัมพันธ์เนี้ยถูกเปิดเผยเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อครอบครัวเขา เขาอาจจะสูญเสียได้หรืออาจจะเสียสถานะ สถาบันครอบครัวได้นะคะ เขาจึงต้อง คิดให้อย่างรอบคอบแล้วก็ ค่อนข้าง ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างอ่อนไหวและเซนซิทีฟในการที่จะคบหานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไพ่ มีไพ่ The Lover และ The Hierophant เนี่ยก็เอาออกมายืนยันว่า ไม่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเขา สามารถเคลียร์อุปสรรคดังกล่าวได้เนี่ย เขาก็ยังคง อยากให้สถานะของเพื่อนๆเนี่ย เขายังยืนยันว่าเขายังรักเพื่อนๆอยู่ ยังชื่นชอบเพื่อนๆอยู่ หากเป็นไปได้เนี่ยไม่มีอุปสรรคดังกล่าวในที่ทำงานเดียวกัน หรือ ติดที่ครอบครัวของเขาเนี่ย เขาอยากทำให้สถานะ ของเพื่อนๆเนี่ยมีความชัดเจน มีความเที่ยงธรรม กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ย ติดต่อกันเนี่ยทางเจอกันเนี่ยทางโลกออนไลน์หรือ บางคู่เนี่ยค่อนข้างเป็นรักทางไกลค่ะก็จะมีอุปสรรคในการ คบหาดูใจนะคะ แล้วก็ บางคู่เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นรักทางไกลก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะรักๆเลิกๆหรือบางคน คู่ที่คบกันมานานแล้วเนี่ยก็จะมีจากไพ่10ดาบเนี่ยก็คือเพิ่งจบความสัมพันธ์อย่างกะทันหัน แต่ลึกๆของเขาเนี่ยถ้าถามว่า เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่เพิ่งจบความสัมพันธ์แล้วเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงเพื่อนๆยังห่วงหาอาทรและยังคงรักเพื่อนๆเหมือนเดิมทุกครั้งที่ตกดึกๆเนี่ยหลังจากที่เขาเคลียร์งานมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแอบมาคิดถึงเพื่อนๆแอบส่องแอบดูเพื่อนๆตามโลกโซเชียลค่ะ ถ้าคู่ที่เพิ่งเลิกไปเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยเขาอะอยากกลับมาคืนดีกับเพื่อนๆนะคะ หาก ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยตอนเนี้ยยังผิดใจหรือเข้าใจผิดหรือยังทะเลาะกับเขายังมีการบล็อก โซเชียลหรือมีการห่างเหินกันหรือว่ามีการนิ่งเงียบแต่ลึกๆของเขาเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาอยากกลับมาง้อเพื่อนๆอยากมาคืนดีกับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยังรักเขาอยู่เนี่ยอยากให้ปลดบล็อกให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่สรุปเนี่ยก็ยังออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Nine of Pentacles เนี่ย เพื่อนๆยังเป็นที่ ต้องการของ คนที่เพื่อนๆถามหาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูว่าคุณเนี่ย อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองแต่ เขาก็ยัง ในสายตาของเขาเนี่ยเขายังรู้สึกดีและยังรู้สึกชื่นชมชื่นชอบในตัวของเพื่อนๆอยู่ค่ะ เพื่อนๆเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะก็คือถึงแม้ถ้าในกรณีที่คนคุยของเพื่อนๆเนี่ยไม่ให้ความชัดเจนเพื่อนๆก็สามารถตัดจบหรือเดินออกหนีได้เพราะเพื่อนๆสามารถมีความสุขและอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ Random นี้ก็ขอสรุปว่าไม่ว่าจะสถานะคนคุยไม่ชัดเจนสถานะยังมีความสัมพันธ์อย่างลับๆหรือเพิ่งจบเพิ่งเลิกกันเนี่ย ความรู้สึกตอนนี้ที่เขามีต่อเพื่อนๆเนี่ยก็ยัง รักและยังคิดถึงเพื่อนๆอยากเจอเพื่อนๆอยากคืนดีกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ย คบกันยืนยาวจนไปถึงขั้นแต่งงานอยากให้ความเป็นธรรม ความยุติธรรมกับเพื่อนๆในสถานะที่คนคุยไม่ชัดเจนให้เพื่อนๆได้มีสถานะที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ก็ขอ จบการทำนายไพ่ Random หัวข้อนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับฟังคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ